สวัสดีค่ะผู้ปกครองนะคะแล้วก็ลูกๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับครูแอนอีกแล้วนะ ครั้งที่สามแล้วนะที่เราได้พบกันแบบออนไลน์นะคะ เมื่อวานนี้ลูกๆคนไหนได้พับหมวกกันบ้างเอ่ย อ่าพับแล้วใช่ไหม แล้วก็ได้ส่งมาให้ครูแอนได้ชื่นใจด้วยนะคะ แล้ววันนี้ล่ะครูแอนจะพาเด็กๆทำอะไร อยากรู้ไหมคะ อ่าวันนี้ครูแอนจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานของครูแอนเป็นนิทานกระดาษแผ่นเดียวนะคะ ซึ่งนิทานเรื่องนี้ไม่มีตัวหนังสือ ไม่มีหนังสือถือ แล้วก็ไม่มีตัวการ์ตูน แล้วครูแอนจะเล่านิทานได้อย่างไรล่ะ อ้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังนิทานที่ครูแอนเล่าให้ฟังเลยดีไหมคะ อ่าพร้อมแล้วหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วตั้งใจฟังนะ อ่ะ นี่เลยค่ะ กระดาษสีเขียวแผ่นนี้นะลูก ครูแอนจะให้เป็น ป่าใหญ่นะคะอ้าว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ป่าใหญ่แห่งนี้มีสัตว์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีกระต่ายคู่หนึ่งซึ่งเป็นพี่กระต่ายแล้วก็เป็นน้องกระต่ายอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้เช่นกัน ในป่าแห่งนี้ใกล้ๆจะมีภูเขาลูกหนึ่งซึ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ พี่กระต่ายกับน้องกระต่ายได้เห็นภูเขาลูกนี้ น้องกระต่ายบอกว่า พี่จ๋าพี่จ๋าน้องกระต่ายอยากไปเห็นภูเขาลูกโตๆลูกนั้นจังเลย พี่กระต่ายได้ยินดังนั้นก็เลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไป อ่ะจากนั้นนะขอพี่กลับมาฝั่งนี้ก่อนอ้าว นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะพาไปพี่กระต่ายก็เลยพาน้องขึ้นไปบนภูเขา น้องกระต่ายก็ตามไป นี่ นะคะ โอ้พี่กระต่าย ภูเขาลูกนี้สูงจริงๆเลย เรามองเห็นผืนป่าที่เราอาศัยอยู่ด้วย แต่ตอนนี้น้องหิวจังเลยเดี๋ยวเราลงไปหาอาหารกันก่อนดีไหม พี่กระต่ายก็เลยพาน้องเดินลงไปหาอาหารที่ผืนป่าของตัวเองเหมือนเดิม พอหาอาหารได้อิ่มแล้ว น้องกระต่ายบอกว่า เดี๋ยวเรากลับไปที่ภูเขาลูกนั้นกันดีกว่าพี่กระต่าย อ่ะไปก็ไป ระหว่างที่เดินขึ้นไปบนภูเขานั่นเอง ก็มีทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกไม้ทุ่งหนึ่ง นี่ มีดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากเลย แต่ระหว่างที่กระต่ายคู่นี้ได้ดู มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมา มีลมพายุพัดแรง มีฝนตก น้ำท่วมไหลลงจากภูเขา ลงไปที่ผืนป่า กระต่ายทั้งสองตัวรีบวิ่งขึ้นไปบนภูเขาทันที เดี๋ยวไม่เช่นนั้นอาจจะถูกน้ำพัดตายเลยก็ได้ ในระหว่างนั้นเอง พี่กระต่ายก็เลยบอกน้องกระต่ายว่า สงสัยเราจะต้องปลูกบ้านอยู่บนภูเขาหลังนี้แล้วล่ะ อ่ะ แล้วทำไมเราจะปลูกยังไงล่ะคะพี่ อ่ะ พี่กระต่ายก็เลยสร้างให้น้องดูเป็นตัวอย่าง น้องกระต่ายก็สร้างบ้านตาม ภูเขาลูกใหญ่ของครูแอนกลายเป็นอะไรล่ะคะ เป็นอะไร อ้าว เป็นหัวใจเลยใช่ไหมคะ นี่ครูแอนขอมอบหัวใจดวงนี้ให้กับเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ อ้าว เด็กๆสนุกไหมคะ นิทานที่ครูแอนเล่าให้ฟัง ถ้าสนุกนะ เด็กๆกดหัวใจส่งกลับมาให้ครูแอนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวครูแอนจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้สนุกๆอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมกดหัวใจมาให้ครูแอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ